อ่าสวัสดีครับพบกับช่างก๊อฟที่กันส่งวันนี้วันที่ สิบแปด เดือน สี่ หกแปด นะครับผมราคาตามนี้นะ sub แปดนิ้วไว้คู่กลาง สี่ แหลม สอง แล้วก็ power จะเป็น สอง ตัวนะ ก็คืออ่า เอ็ม ที ยี่สิบเอ็ด ขับกลางแหลมนะครับบิดบิดนะครับผมก็คือช่องช่องกลางแหลมที่ว่า อาร์ แอล ก็คือ จำอย่างนี้แล้วก็ช่องกลางอ่าเสียง sub เก่าก็ก็คือจำอย่างนี้นะครับปกติ แล้วก็ sub ใช้อ่าร้อยยี่สิบ วัตต์คูณสอง channel บอร์ดสีน้ำเงินนะครับผมอ่ะบอร์ดสีน้ำเงินนะ วัตต์รวมทั้งสิ้นประมาณ สองร้อยบวกสองร้อยสี่สิบ ก็ประมาณ สี่ร้อย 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 สี่ร้อยกว่าวัตต์นะครับผมประมาณนั้นราคาตามนี้นะแบตเตอรี่ขนาดใหญ่เปิดได้ต่อเนื่อง สอง วันนะครับอ่ะแล้วก็ เซตไว้ให้เรียบร้อยนะ ที่ต่อภายนอกที่ชาร์จ <coughs> อ่าแล้วก็เป็นแบบฉบับตามของก๊อฟเลยนะ คือต่อแบบฉบับของก๊อฟเลย sub แปดนิ้วไว้คู่นะอ่ะ อันนี้ test เลยกลางแหลม
ผมลองมาแล้วฮะ ว้าว
กลางแหลมจะคมๆหน่อยนะคมๆอ่า
สุดยอดเสียชาครับชอบเลยสไตล์เมื่อกี้ครับเบสนุ่มๆลึกๆครับ
อันนี้เปิดกลางแหลมนะ มันจะออกแนวโขกๆใสๆหน่อยอ่าประมาณนั้นเนาะ
เข้าสู่ชั่วโมงปาร์ตี้ music นะครับวันนี้ขอบคุณทุกท่านอย่างใจจริงนะครับผมขอบคุณที่มาร่วมกันอวยพร Happy Birthday ด้วยกันนะครับ
ไปซับ
วันนี้วันคล้ายวันเกิดเสียแก่ของเราครับผมสุขสันต์วันเกิดด้วยนะครับ ขอบคุณรางวัลติ๊บปูดีเจด้านหน้าด้วยนะครับที่ค้างเพลงมาเดี๋ยวรอแป๊บเดียวครับจัดให้ทุกเพลงครับ แนะนำบทเพลงได้เลยนะครับผม
เบียดมาดิ ก็คือมันจะตามอ่าเขาเรียกว่ากลางแหลมตามทันนะเพราะว่าเป็นกลางอ่ากลางมิกเมาส์นะครับผมมิกเมาส์นะมิกเมาส์แหลมอ่า พี เค แหลม พี เค ซิกซิกกลางแจ้งแล้วก็ ไฟไม่ค่อยตกนะครับผมประมาณนั้นเนาะเอออยู่ที่สิบสองเจ็ด สิบสองหกอยู่เงี้ยอัดเวลาอัดนะอยู่ได้ยาวนานเพราะว่าแบตเตอรี่ขนาดใหญ่เลย สิบสองโวลต์แปด แอมป์แท้นะครับผมเป็นเป็นแบบอ่าลิเขาเรียกว่ายังไงนะ เติมเติมเจลเติมเจลในน้ำกรดให้เรียบร้อยแล้วแล้วก็พัน พันซีลอย่างดีป้องกัน
ระดับเทพครับเมื่อกี้ฮะ
อ่าแล้วก็ที่ชาร์จที่ชาร์จมีให้ครบเลยนะที่ชาร์จขนาดใหญ่ แหลม ชุบๆดี อ่ะสามารถเข้ามาฟังกันก่อนเออ